ทักษะนี้นะครับ เขาเรียกว่าเล่นแตะไหล่นะครับเล่นแตะไหล่ เป็นการฝึกให้นักเรียนได้ ได้ฝึกจังหวะ footwork นะครับฝึกจังหวะการหลบการดึงไหล่นะครับ การดึงไหล่ footwork เป็นกิจกรรมเป็นเกมอย่างหนึ่ง แตะไหล่นะครับ หาจังหวะลูกชิงบะชิงบะกันออกชิงบะกันออก เข้าออกให้เร็ว เฮ้ยยับได้เว้ยทำได้แต้มเว้ย เฮ้ยหมัดหลังไอ้ต้าได้เว้ย เด็กจะรู้จักจังหวะเข้าออกนะครับ อุ้ย ระวังทิ่มตากันนะลูกระวังทิ่มตากันเบาๆแค่แตะแค่แตะ แค่แตะแค่แตะ เฮ้ยเฮ้ย แค่แตะแค่แตะ ถือ เหมือนกับการที่เราเล่นเชิงนะครับฝึกจังหวะการยืนมวย อันนี้เป็นการเล่นเชิงของมวยสากลอย่างหนึ่งเป็นเกมอย่างหนึ่ง ซึ่งได้ประโยชน์มากครับการเล่นแตะไหล่ แตะขาได้ลูกขาได้ด้วยขาได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ยต่อยแตะทีละมือมึงแตะทีละสองมือยังไงทำมึงต่อยทีละสองหมัดยังไง ฮะ
เก้า ติด เดียว ติดเดียว
ทรงตัวอยู่ดีๆอยู่ดีๆ ปลายเท้า footwork footwork ปลายเท้าลูกปลายเท้า อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวดึงจังหวะเอา เท้าไปขาไปซ้ายไปขวา มือแย่ได้ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เบาๆเบาๆ แต่มันต่อยหมัดตรงๆอ่ะลูกเหมือนเราต่อยหมัดนี่แหละแตะกันแตะกัน เฮ้ย เฮ้ยดึงออกเลยทำมึงจ่อยเร็ว ไปเท้าลูกไปเท้าตลอดไปเท้าตลอด เฮ้ยระวังทิ่มตากันนะมึง เด็กจะรู้จักป้องกันตัวนะครับรู้จักจังหวะขา รู้จักการเข้าทำ
ออกซ้ายบ้างดิออกซ้ายบ้าง ออกซ้ายบ้างเออมันออกขวาอย่างเดียวไอ้นี่มันออกขวาออกซ้าย
ไม่ต้องนับหรอกไม่เป็นไร พัก เสียแล้วเสีย Footwork ไปดิปลายเท้าดิเสียมึงอะ เออหลอกล่อเสีย เฮ้ย เสียเสียแล้วเสีย มึงก็ฟ้อนลำอะไรกูจะเตะก้านคอมึงซะเนาะ
ติดบอก
โอ้ย
ติด
เฮ้ยมันเถียงไว้มันเถียงไว้เอาชัดเจนเนี่ยต้น
กูกูยังหายไม่ติดเลย
เออ เออเออเอียงก็เอียงก็ว่างไหนก็
สี่ห้า
เอ้ย <laughs> สร้างจังหวะเข้าออกนะครับจังหวะเด็กจะได้รู้จัก การเข้าออกเข้าทำการ footwork นะครับ ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆ อันนี้เด็กใหม่ไม่เคยชกมวยนะฮะ ไม่เคยเป็นมวยมาก่อน เฮ้ยหนึ่งสองได้แต้ม ต่อยแม่ดึงไงเราดึงก็ต่อยดิ เฮ้ย ไอ้หยกแพ้เลยวันนี้ เฮ้ยหยกเฮ้ยหยกแล้ว เฮ้ยเอ้ยโอ้ ชายไทม์เสื้อน้ำเงินนะครับมหนึ่งนะครับเสือต้นเสื้อดำปห้านะครับ เล่นแต่ไหลดูจังหวะเท้านะครับ อันนี้เราสามารถเอาเด็กที่ไม่โตตัวไม่เท่ากันเล่นได้ ไม่ต้องต่อยโดนกันนะครับขอให้เด็กสร้างจังหวะการเข้าทำ โดยการแตะไหล่เบาๆครับเบาๆพลิกออกตัววิทยาต้น ไอ้ไทยมีแต่มือหน้ามือหลังไม่มีเหรอหมัดหลังด้วยมือหลังด้วยมือหลังด้วย เอ้ย สะสมเว้ยสะสมเว้ยเอ้ยเอ้ยหาจังหวะดีๆเอ้ย
รอบชิงใช่ไหมเนี่ย
รอบชิงรอบชิง เอ้ยแต้ม
กำหนดถึงใครถึงก่อนเท่าไหร่
จับเวลาครับ
เฉียวนะ
สองนาทีสองนาทีฮะ
เฉียวนะ
นับหมดขอให้แต่โดน
ลา
ไม่ต้องกลัวเด็กเจ็บนะครับว่าเด็กไม่ต่อยกันแรงต้องโดนไม่แรงแค่เราเน้นจังหวะเท้าเนี่ยสำคัญ จังหวะเท้าเข้าออก ฝึกแต่ไหล โชะโชะเอ้ยโชะเอ้ยโชะเอ้ยโชะโชะโชะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาอีกสามสิบนาทีเว้ยสามสิบนาทีเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เขาแตะมาดึงออกได้ไหลดูดึงหลังออกได้ไหล บิดไหลออก ลบ ยี่สิบวิยี่สิบวิแต้ม แต้ม แต้มไปต้นแต้มไปทำแต้มไปทำต้นต้นแต้มเท่ากัน หนีได้ไหมต้นเอ้ยจังหวะขาเอ้ยหนีได้จังหวะขาเอาคืนต้นเอาคืน ปั๊บเอ้ยแต้มได้ทำต้นทำทำต้นต้นทำพัก ขึ้นใหม่ใหม่ เอาขึ้นมาแล้วครับหยกเพชร มาแล้วครับหยกเพชรวันนี้จะขอท้าชิงเดิมพัน หลักแสนกับ ตาต้าเมืองสุรินทร์นะฮะ เริ่ม นะครับ เล่นแต่ไหลนะครับดูจังหวะสเต็ปเท้านะ เฮ้ยเข้าออกให้เป็นลูก มวยเชียงเมียงครับนี่นี่ วันละสองสามยกเล่นแต่ไหล หลังจากที่สอนหมัดไปแล้วนะครับหมัดหนึ่งสองไปแล้วหมัดหนึ่งสองฮุกไปแล้วหมัดอัปเปอร์คัตไปแล้วก็ ฝึกทักษะการนี่คือการปฏิบัติจริงนะครับ จำลองเหตุการณ์ปฏิบัติจริง
อย่ามือไปกันเลยพี่โย
โชะโชะเอ้ยปลายมือเนี่ยไอ้ใต้ชาปลายมือดูปลายมือ
กันเลยพี่โย
เฮ้ยระวังระวังระวังโดนตากันด้วย หัก หน้าหลังหน้าหลังกาดหน้าหลัง นับแต้มตัวเองลูกนับแต้มเฮ้ด้วยต่อยได้อะ
เฮ้
โดนยังมึงโดนยังมึงเฮียมึงโดนหรือยัง
เหลือแล้วช่วยช่วยช่วย
นั่นแหละนั่นแหละ
บอลที่เท้าแตะ
เท้าอะไรให้มือสากลใช้เท้าได้ไหม ได้เปล่าผู้สากลน่ะตาม ได้ไหมเออบอกมันดิ ไอเสียเดี๋ยวกูเตะมึงไอเสียเนี่ย พัก สวัสดีครับกันหรือยังเนี่ย อ้าวเริ่ม ทำไปเท้าอ่ะตั้งใจมันเป็นให้เล่นดิ ฝึกปลายเท้าลูกฝึกทักษะการเข้าออก
เอามือกันไว้เอามือกัน
ตรงไปที่ได้หยกโอ้ยหยกไหม
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
อะไรวะหยกโอ้ยตายตายตาย
ยกมือขึ้นยก
ไอ้เล็กที่กินหนูเล็กสู้เขาครับเราไม่เน้นนะครับเน้นจังหวะเท้านะ การเข้าทำของพี่ก็จะได้จังหวะเท้าน้องก็ได้จังหวะเท้า โอ้ยหลับตาเว้ย ขี้กากโคตรโอ้ยหลอกโอ้ยสองสามสี่ห้าโอ้ยตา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 ยสู้ไม่ได้เลยเสียโอ้ย โอ้ย โอ้ยพักโอเคสวัสดีครับกัน